ตัดไม่ดีนะ
ตัดที่ยาวไว้ก่อนลูกถ้าเราไม่ตั้งใจให้สั้นให้สวยเราก็แต่งได้ถ้าตัดสั้นแล้วมันจะแต่งไม่ได้
ตัวไอซีนี่ยากสุดแล้วปวดภาระเลย
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ปลาหมอหางดำ
เอาอันใหม่ไหม
ลองหัดตัดลูกก็ทำได้เวลาเราทำแล้วเราก็จะแปลงออกให้มันสวยงาม
นี่ตัด
ใช่ผมขอใบหน่อยด้วยใช่ไหมหมดแล้ว
คนละหนึ่งใบนะ
ใช่
คนละหนึ่งตัวเพราะว่าเดี๋ยวต้องนั่นแล้วมันยังไม่พอ
โอเค
ทำไปง่ายสไตล์เรา
โอ้ยเฮียพอไหม
ทำเสร็จกันยังคนข้างหลังอ่ะใครเสร็จแล้วออกนอกเลย
หรือว่าพยา
ยังไม่เสร็จค่ะเหลือตัดอันนี้ค่ะ
คนข้างหลังยังไม่เข้ามาลูกจะได้ซ่อนได้ทั่ว
นี่เป็นปลาเลย
ไหนไหนไหนโชว์ปลาดิโชว์ปลาดิ
ยาว
โอเคปลาตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ของหนูตัวเมียของนี่ตัวผู้ค่ะ
โอเค
ยาวเลยไงวะ
เนี่ย ถ้าตัวใจเสร็จหนูจะเอาตัด
เอาครึ่งล่างครึ่งบนเอาครึ่งบน
แป๊บนึงสิสิริมงคล
เอาบนพัน